ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ทุกคนทราบกันไหมคะว่าเหตุใดในช่วงตรุษจีนชาวจีนถึงต้องจุดประทัดและสวมใส่เสื้อผ้าสีแดงกันด้วย มาค่ะ แอดจะเล่าให้ฟัง ก็เป็นเพราะความเชื่อว่าทุกวันขึ้นปีใหม่จะมีอสูรเหนียนหรือสัตว์ประหลาดเหนียน ซึ่งมีลักษณะคล้ายสิงโตแต่ตัวใหญ่กว่าถึง2เท่า หัวมีขนรุงรังมีเขี้ยวแหลมคมยื่นยาวออกมา นิสัยก็ดุร้ายค่ะ มันจะขึ้นมาจากทะเลเพื่อไล่ล่าผู้คนและสัตว์เลี้ยงจับกินเป็นอาหาร แต่จุดอ่อนของมันก็คือมันกลัวเสียงประทัดสีแดงแสงไฟค่ะ ความเชื่อนี้จึงถูกส่งต่อมาถึงยุคปัจจุบัน เช่นเดียวกับหนังจีนเรื่องนี้ค่ะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อตรงนี้ก็เรื่องนี้เลย Year Beast หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเหนียนต้นสังกัดคือ iQIYI ฉายในปี 2022 เป็นแนวเทพเซียนแฟนตาซี หนังมีความยาว 1 ชั่วโมง 17 นาที สามารถรับชมได้ทาง iQIYI มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของอาซี่นางเป็นปีศาจหนูที่กำลังบำเพ็ญตบะอยากจะยกระดับตนเป็นเทพเซียน แต่ยังไม่สำเร็จค่ะ นางจึงต้องรับภารกิจมาจับปีศาจเหนียนที่หนีมาอยู่บนโลกมนุษย์เพื่อพาตัวกลับไปสวงสวรรค์ อาซี่ไล่ตามปีศาจเหนียนจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านกำลังเตรียมตัวจัดงานตรุษจีน แต่ดันมีเด็กจุดประทัดเล่นกันค่ะ มันตกใจจนอาละวาดคลุ้มคลั่งทำให้หมู่บ้านพังสะเละตุ้มเปะไปหมดเลย มันวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึก โดยที่หางของมันเกี่ยวเอาหัวเชิดสิงโตของชวนจื้อชายหนุ่มผู้รักการเชิดสิงโตนี้มาก และหัวสิงโตนี้ก็เป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวที่แม่ของเขาทิ้งไว้ให้ ชวนจื้อจึงวิ่งตามอสูรเหนียนไปอย่างไม่ลดละจนกระทั่งเข้าไปในป่า เมื่ออสูรเหนียนเห็นหัวสิงโตนี้ก็สงบลงและกลายร่างเป็นเด็กหญิงตัวน้อย เพราะแท้จริงแล้วอสูรเหนียนตัวเนี้ยเพิ่งมากำเนิดใหม่ค่ะ จึงไม่ดูร้ายเป็นเพียงแค่เด็กน้อยอายุราว5ขวบเท่านั้นเองอาซี่กับชวนจื้อจึงมีความเห็นตรงกันว่าควรพาอสูรเหนียนกลับไปสวรรค์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่อสูรเหนียนควรอยู่ที่สุดแล้ว แต่เหตุการณ์มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิคะ เพราะว่าหัวหน้าหมู่บ้านดันไปร่วมมือกับปีศาจกลืนวิญญาณ ซึ่งไอ้เจ้าปีศาจกลืนวิญญาณที่ว่าเนี่ยมันหวังจะต้องการร่างของอสูรเหนียนค่ะ เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่ง มันจะทำสำเร็จหรือไม่ แล้วอาซี่กับชวนจื้อจะปกป้องอสูรเหนียนได้ไหมต้องไปติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ดูเข้าใจง่ายค่ะ พล็อตไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไร เป็นหนังอารมณ์ feel good เรื่องหนึ่งเลยค่ะ ตัวละครแบ่งแยกขาวดำชัดเจน เราจะเอาใจช่วยอสูรน้อยอย่างไม่รู้ตัวเลยค่ะ ซึ่ง CG อสูรเหนียนเนี่ยทำออกมาได้น่ารักมากๆ ตะมุตะมิมากค่ะ ส่วนงานฉากบางฉากนะคะ CG ดูลอยไปนิดนึง แต่ก็รับได้อยู่ค่ะ ถ้าไม่ซีเรียสก็ถือว่าหนังจีนเรื่องนี้ดูสนุกดูเพลินดีนะคะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ไม่มีฉากรุนแรงหรือฉากล่อแหลมอะไร ถือว่าดูได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เอาละค่ะ ใครสนใจพล็อตแนวนี้ก็ตามไปดูที่ iQIYI ได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปกับคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ